รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Get, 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 get low when the whistle go.
โอเคครับ อยู่กับผมนะผมปอนเกมมิ่งนะเดี๋ยวนี้ก็จะมา บอกข่าวสารเกี่ยวกับการแจกบัตรทรูนะครับ ก็ ผมทำการแจกนะผมวันที่1พฤษภานะครับ มูลค่า100 บาท1ใบ50 บาท1ใบ นะครับ ทำไมผมแจกเยอะจัง นะครับ ก็วันที่1พฤษภาเนี่ยเป็นวันเกิดผมนะครับ ก็ต้องจัดหนักนิดนึงนะครับ ก็รวมแล้วก็เป็น150 บาท นะครับ ก็ผู้โชคดี2คนนะครับที่จะได้ นะ50 บาท1ใบ100 บาท100 บาท1ใบ โอเคนะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย พิมพ์ชื่อช่องผมนะครับ แล้วก็ ใครไปกดซับผมนะครับ ใครได้เพิ่งมาดูนะครับผมนะช่องใครที่เพิ่งมาดูช่อง ทุย ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับ ให้ กดซับด้วยนะครับ แล้วก็กดถ่ายตรงที่คุณ subscribe ผมอะ เห็นไหมครับ มันจะมีขึ้นติ๊กถูกหรืออะไรไม่รู้ช่างแม่มัน นะครับ ถ่ายตรงรูปนั้นมานะครับ ตรงที่มันเขียน subscribe ที่มันติ๊กถูกอะ เข้าไป ตรงช่องผมอะแล้วกด subscribe ผมแล้วก็ถ่ายมานะครับ ลงหน้า เฟซผมนะพูดวนไปวนมาทำไมวะ นะครับ ก็มีแค่นี้แหละ โอเคนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่1พฤษภา นะครับ เปิดช่องผมรอเลย ผมจะทำการประกาศผลนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับในงานคุณอดนะ อดเลยนะ โอเคครับ บ๊ายบาย